ในวิดีโอนี้จะพูดถึงการละเมิดสมมาตรอนุภาคกับปฏิอนุภาคของนิวทริโนซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature ในปี สองพันยี่สิบ โดยการทดลองของ T two K ในประเทศญี่ปุ่น ได้ทดสอบ CP symmetry ว่าสมมาตรหรือไม่ เพื่อไขปริศนาของจักรวาลเกี่ยวกับการกำเนิดสสาร เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ นิวทริโนมีการพูดถึงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยนักฟิสิกส์วูฟกัง Pauli ที่พยายามอธิบายการสลายตัวให้เบต้าหรือ beta decay ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออนุภาคนิวตรอนซึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้าสลายตัวได้เป็นโปรตอนและ electron เมื่อ Pauli คำนวณค่าพลังงานต่างๆ ปรากฏว่าน่าจะมีพลังงานหรือมวลส่วนหนึ่งที่หายไปซึ่ง Pauli คาดการณ์ว่าอนุภาคนี้ต้องมีขนาดมวลที่เล็กมากและเป็นกลางทางไฟฟ้า แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากเฟอร์มี โดยเรียกอนุภาคนี้ว่านิวทริโน เนื่องจากมีขนาดมวลน้อยมาก และเป็นกลางทางไฟฟ้าซึ่งตรวจจับได้ยาก จึงมีชื่อเล่นว่าอนุภาคผี จนกระทั่งเวลาผ่านมา ยี่สิบหก ปี กว่าจะมีการค้นพบนิวทริโนจากการทดลองของคาวานไลเนส ซึ่งใช้แอนตี้นิวทริโนที่สร้างขึ้นจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โดยการสลายตัวของเบต้า มาทำปฏิกิริยากับโปรตอนเพื่อผลิตนิวตรอนและโปซิตรอน เพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของนิวทริโนนั้นมีจริง จากกลุ่มอนุภาคเลปตอนได้แก่ electron มิวออน ทาว ซึ่งนิวทริโนก็มีสามประเภทเช่นกันคือ electron นิวทริโน มิวออนนิวทริโน ทาวนิวทริโน โดยนิวทริโนนั้นมีมวลน้อยมาก ซึ่งมวลไม่ถึง หนึ่งในสี่ล้านของมวล electron เลยด้วยซ้ำสถานีตรวจจับนิวทริโนที่โด่งดังนั้น อยู่ในประเทศญี่ปุ่น คือ ซุปเปอร์คามิโอคาเดะ ซึ่งเป็นแท้งน้ำมีความสูงและเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เมตร โดยซุปเปอร์คามิโอคาเดะมีส่วนร่วมในการทดลองเกี่ยวกับนิวทริโน รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ปี สองพันสอง เกี่ยวกับคอสมิกนิวทริโน และรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ปี สองพันสิบห้า เกี่ยวกับการสั่นของนิวทริโนหรือ neutrino oscillation ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าอนุภาคนิวทริโนนั้นมีมวล การสั่นของนิวทริโนคืออะไร โดยตัวอย่างจะเริ่มต้นจาก electron neutrino มีพลังงานและเคลื่อนที่ระยะทางหนึ่ง L ใหญ่ electron neutrino บางส่วนจะกลายเป็นนิวทริโนประเภทอื่น ก็คือมิวออนนิวทริโนและทาวนิวทริโน จากกราฟเมื่อเริ่มต้นด้วยอนุภาค electron neutrino ซึ่งเป็นเส้นสีดำ เมื่อเคลื่อนที่ได้ระยะทางหนึ่งจะมีบางส่วนกลายเป็นมิวออนนิวทริโนและทาวนิวทริโนจะเพิ่มขึ้นตามกราฟ เส้นสีน้ำเงินและเส้นสีแดงตามลำดับ และเมื่อมีระยะไกลมากขึ้น มิวออนนิวทริโนและทาวนิวทริโนก็จะกลายเป็น electron neutrino เมื่อเคลื่อนที่ไกลขึ้นก็จะวนเวียนดังแผนภาพเหมือนการสั่นเป็นลูกคลื่น จึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการสั่นของนิวทริโน ซึ่งกลไกโดยละเอียดจะไม่พูดในวิดีโอนี้ สมมาตรสสารกับปฏิสสารคืออะไร ก็ต้องพิจารณาอนุภาพและปฏิอนุภาพในช่วงต้นของการเกิดบิ๊กแบงที่มีพลังงานกลายสภาพเป็นอนุภาพและปฏิอนุภาพ เรียกกระบวนการนี้ว่าการสร้างคู่ แต่ถ้าอนุภาพกับปฏิอนุภาพมาชนกัน จะกลายเป็นพลังงาน เรียกกระบวนการนี้ว่าการประลัยคู่ สมมาตรมาจากจำนวนปฏิอนุภาพเท่ากับจำนวนอนุภาพ จะเกิดการประลัยคู่ อาจจะทำให้จักรวาลนั้นจะว่างเปล่า แต่ในปัจจุบันเราพบว่ามีแต่อนุภาพและหาปฏิอนุภาพได้ยาก ซึ่งจำนวนปฏิอนุภาพนั้นไม่เท่ากับจำนวนอนุภาพ สิ่งนี้เรียกว่าการละเมิด ซี พี สมมาตร ซี พี คือสมมาตรของประจุและความเท่าเทียม เช่น electron มีประจุลบ ปฏิอนุภาคโปซิตรอนจะมีประจุบวก ส่วน parity หรือความเท่าเทียมนั้นคือ เมื่อส่องกระจกยกด้วยมือขวา แต่ในกระจกเราจะเห็นตัวเองยกมือซ้าย ซึ่งเป็นส่วนของปฏิอนุภาคที่จะมีโครงสร้างต่างกันไปในรูปแบบที่เหมือนการส่องกระจก โดยการจะตรวจแอนตี้นิวทริโนนั้น ในที่นี้ซึ่งเป็นปฏิอนุภาคไม่มีประจุ จึงจำเป็นต้องสังเกตด้วย parity ในการทดสอบสมมาตรสสารกับปฏิสสารนี้ ทำการทดลองโดย T ทู K ซึ่งมีเครื่องเร่งอนุภาคที่เรียกว่า เจ แพ็ค ในโทไก ผลิตลำแสงมิวออนนิวทริโนและยิงลำแสงนิวทริโนไปที่ซูเปอร์คามิโอคาเดะที่คามิโอคา ซึ่งอยู่ห่างออกไป สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ถ้าสมมาตรของ ซี พี เป็นจริง ความน่าจะเป็นของการสั่นนิวทริโนสำหรับการแปลงจากมิวออนนิวทริโนไปสู่ electron นิวทริโนจะได้เป็นแบบเดียวกันกับการแปลงมิวออนแอนตี้นิวทริโนไปสู่ electron แอนตี้นิวทริโนจากการตรวจจับของซูเปอร์คามิโอคาเดะสามารถตรวจจับ electron นิวทริโนและ electron แอนตี้นิวทริโนได้ดังภาพ ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันว่าจำนวนจะต่างกันหรือไม่ ผลการทดลองออกมาได้เป็น โดยที่ electron นิวทริโนมีจำนวนมากกว่า electron แอนตี้นิวทริโนที่เป็นปฏิอนุภาค ซึ่งแสดงว่าเป็นการละเมิดสมมาตร ซี พี แสดงว่าจักรวาลมีจำนวนอนุภาคมากกว่าจำนวนปฏิอนุภาค ซึ่งเป็นการละเมิดสมมาตรสสารกับปฏิสสารในอนุภาคประเภทนิวทริโน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ